สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเย้าเนาะค่ะเนาะ จ้าพี่น้อง เย้ากะเข้าป่าคือเก่าล่ะค่ะ มื้อนี้ฝนตกค่ะ ก็มีลมแฮงเป็นบางเทื่อค่ะพี่น้อง แล้วก็เนาะค่ะ เย้าก็อยากบอกพี่น้องเนาะค่ะเนาะว่าประเทศเยอรมันเนาะค่ะ ปีนี้เขาเคร่งครัดกว่าทุกปีเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าปีนี้บ่รู้ว่าเป็นเพราะอีหยัง ทุกอย่างก็เคร่งครัดกันเลยเนาะค่ะเนาะ ตำรวจก็เริ่มทยอยตรวจตราเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ เรื่องที่เย้าเอากะต่าน้อยมาเนาะค่ะเนาะ กะต่าน้อยนี่คือเย้าเอากะต่าน้อยมา เพราะว่าเห็ดยังบ่ทันได้ออกหลายเนาะค่ะ ออกช่วงนี้ก็เป็นเห็ดน้ำหมาก หรือเห็ดนาแล เห็ดน้ำฝนก็เก็บไปเบิดแล้วเนาะค่ะ นอกจากเพิ่นสิออกไปออกใหม่เนาะค่ะเนาะ เห็ดออกยังบ่ทันได้หลายเนาะค่ะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งที่เย้าย่างเฮ็ดคลิปแต่ละคลิปเนาะค่ะ เย้าบ่ได้ย่างไกลๆเนาะค่ะเนาะ เย้าย่างออกจากบ้านมาก็เป็นกิโลเนาะค่ะ ส่วนสิฮอดป่า แล้วก็ย่างในป่าอีกประมาณ 3-4 กิโลไปกลับ ก็ลองคิดเบิ่งเป็นสิบๆ กิโลเนาะค่ะ นอกจากที่ค่อยๆย่างเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ ประเทศเขาเจ้าก็เริ่มเคร่งครัด คือห้ามเอาเห็ดออกจากป่าเกิน 2 กิโลเนาะค่ะเนาะ คันเอาออกจากป่าหลายกว่าหั้นแล้ว บัดทีนี้ตำรวจจับได้หั้นถืกจับเงินเป็น 2-3 แสนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันกะบ่คุ้มกันเนาะค่ะเนาะ สู้ว่าให้เย้าเฮ็ดคลิปมื้อหนึ่งมื้อละสองคลิปก็ยังสิดีกว่าเนาะค่ะเนาะ หรือเย้าขยันเข้าป่าเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เนาะค่ะพี่น้องก็ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ติชมได้ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะ ติได้เตือนได้เนาะค่ะเนาะ ปีที่แล้วเนี่ยเย้ารอดอยู่สองเทื่อเนาะค่ะ ตำรวจมาชะลอจอดรถ แต่ว่าปีนี้เย้าได้ย่างเนาะค่ะเนาะ แล้วตอนออกหรือตอนเข้าเย้าก็ต้องย่างนำถนนดำเนาะค่ะเนาะ สั่วสิฮอดเฮือนเนาะค่ะเนาะ แล้วทางถนนดำนั่นมีรถแล่นหลายๆรถเนาะค่ะเนาะ บ่มีแต่รถบรรทุกเท่านั้นเนาะค่ะ เนาะค่ะเนาะ ก็มีรถบัสรถหยังแล่นกายทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ ตำรวจก็ปีที่แล้วได้ก็โชคดีสองเทื่อเนาะค่ะ ที่ตำรวจบ่หยุดตรวจเนาะค่ะเนาะ กะต่าหน่วยใหญ่หน่วยนี้ที่เย้าเอามามื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ก็คือเต็ม เต็มแล้วก็ถุงพายถุงย่ามเต็มเบิดเนาะค่ะเนาะ เย้าขนเมือ แต่ว่ามันก็สะดวกสบายอีตรงหนึ่งคือเย้าเอาจักรยานมาเนาะค่ะเนาะ อีตอนขากลับนี่คือลำบากค่ะ <laughs> ต้องพักอยู่หลายๆเทื่อเนาะค่ะ เพราะว่าหนักเห็ดเนาะค่ะเนาะ น้ำหนักเห็ดมันก็หลายเด้ค่ะ น้ำหนักเห็ดเผิ้งหวานนี่หลายเด้ค่ะ แต่น้ำหนักเห็ดอันนาแลเห็ดน้ำหมากเฮามันบ่หลายแล้วค่ะเนาะ เพราะว่ามันเบาเนาะค่ะเนาะ แต่บัดทีนี้เย้าก็แหกหมานก่อนค่ะพี่น้อง ก็สิเป็นเห็ดน้ำหมากค่ะล่ะจ้ะพี่น้องเนาะค่ะ ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะ ที่เฮ็ดตาม FC บ่ได้ทุกอย่างเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> อีหลีเนาะค่ะเนาะ เย้าก็อยากเฮ็ดตามใจ FC ทุกอย่างอีหลีค่ะ แต่ว่าในบางสิ่งบางอย่างมันเฮ็ดบ่ได้เนาะค่ะเนาะ มันเฮ็ดบ่ได้เนาะ จ้าพี่น้อง ฟ้าร้องบ่ ฟ้าฮ้องหรือเสียงเครื่องบินเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ฝนตกเนาะค่ะพี่น้อง ฝนตก เมื่อวานนี้ก็ฝนตกจ้ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาเก็บเห็ดบัดนี้ เป็นเห็ดน้ำหมากละจ้ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ เป็นเห็ดน้ำหมากจ้า เดี๋ยวแหกมันเห็ดน้ำหมากซะก่อน เก็บนำกันจ้ะพี่น้อง พี่น้องเก็บเห็ดน้ำหมากนำกันจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เอากะต่าใหญ่มาจ้ะ กะต่าใหญ่มาก็เอาเต็มต่าบ่ได้ดอกจ้ะ นี่ล่ะที่บ่เอากะต่าใหญ่มา ย้านอดใจบ่ได้นี่ล่ะจ้ะ พ้อหลายๆ มันก็เอาหลายเด้ค่ะ มันอดใจบ่ได้เนาะค่ะ จักสิถืกแจ็คพอตมื้อใดเนาะค่ะพี่น้อง เอาเห็ดเกินขนาดถืกแจ็คพอตมื้อใดกะ จักผัวสิไล่ฆ่าหนีบ่ <laughs> คือจั่งใดแน่ก็แล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเสียเงินหลายเด้เนาะค่ะเนาะ เสียเงินค่าอันนั้นทางรัฐเพิ่นหลายเด้เนาะค่ะเนาะ เอาค่ะนี่พี่น้อง เห็ดน้ำหมากก็คือเห็ดหน้าแหล่เนาะ <laughs> ไปต่อกันเลยจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้าพี่น้อง กะต่าหมานกะต่าใหญ่จ้า แต่ว่าก็เอาเต็มกะต่าบ่ได้ดอกจ้าเนาะพี่น้อง เอาจักเคิ่งกะต่าก็พอเนาะค่ะ แต่ว่าใจเย้าอยากเอากะต่าน้อยมาเนาะค่ะ กะต่าน้อยนี่ก็คือคันเป็นเห็ดเผิ้งหวานก็สิประมาณจักโล 2 โลก็สิพอดีเนาะค่ะ เพราะว่าดอกเห็ดเผิ้งหวานก็ดอกใหญ่ดอกหนักเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็กะต่าใหญ่แฮงเนาะค่ะ จ้าพี่น้องไปต่อจ้า พี่น้อง สั้นๆ จ้ะพี่น้อง อย่าอยู่หม่องสั้นๆ ขอเก็บซะก่อน จั่งค่อยสิไปตัดขา มันอยู่สั้นจ้ะพี่น้อง โอ้ยตาย โอ้ย สั้นค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ สั้นเนาะ กิ่งดิ่งลงไปจ้ะพี่น้อง จั่งค่อยไปตัดขา แต่คือจั่งสิบ่ตัดให้เบิ่งดอกเนาะค่ะพี่น้อง มันสั้นกิ่งดิ่งค่ะพี่น้องหั่น กะต่ามันสิกิ่งลงไปตาราง แต่หมาก็ยังตก สิขึ้นไปได้ล่ะเนี่ย ขึ้นไปได้บ่ เราสิแต่แม่ตกนั่น ถืกตีเด้อ ออกก็ออกอยู่หม่องแป้นแป้นเนาะ หม่องมีมอดก็บ่ออกเนาะ โอ้ย ตาย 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 อึ๊บ โอ้ย สิตกแล้วพี่น้อง สิมื่นละ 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 สิมื่นละพี่น้อง เดี๋ยวเย้าขึ้นไปตั้งหลักใหม่ก่อนจ้ะ เห็ดไคจ้ะพี่น้อง เห็ดไคสองดอกจ้า นี่จ้ะ เห็ดไค เห็ดไคหว่า เห็ดไคหว่า นี่จ้ะพี่น้อง แต่ทยอยออกเนาะค่ะเนาะ เห็ดก็ได้ มันก็อยากออกอยู่เด้ ฝนมันตกบ่เซาซื่อๆ ดินบ่กามเนาะพี่น้อง ไปต่อจ้า เห็ดไคจ้ะพี่น้อง ออกดอกเดียว โอ้ย บ่แม่น สองดอกคือดอกเดียว อุ้ย เฮ้ย หลายดอกอยู่จ้ะพี่น้อง เฮาคือเอาบ่ได้ เอามีดจิ้มกันเด้อค่ะพี่น้อง เด้อ มันเสียบบ่ได้จ้ะ ขอโทษหลายๆ จ้ะพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์มันกะ <laughs> ติงแฮงบ่ได้จ้ะพี่น้อง <laughs> อุ้ย พุ้นน่ะพี่น้อง เบิ่งมันเกิดอยู่ในฮากไม้นะ <laughs> งึดหลายแท้ โอ้ย พุ้น ดอกแม่ เกิดอยู่ในฮากไม้ก็เกิดท่านนี่ เอา โอ้ย พี่น้อง ตะปุกอยู่ พี้จ้ะพี่น้อง คือจั่งปรากฏเห็นอยู่ทางพี้ล่ะ สองดอกอยู่ ป๊าด เบิ่งขาแม่ ขา ใส่กะต่า กะต่าใหญ่กะต่าหมานให้น้อง พุ้น เห็ดไหม โอ้ย ปานใดเห็ดเผิ้งหวานสิออกเนาะพี่น้องเอ้ย ปีนี้ออกหล้าจ้ะ เพราะว่าฝนตก อันหล้า ฝนตกหล้าจ้ะปีนี้ ไปต่อจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะกะต่าใหญ่ๆ ยาว ไปต่อจ้า บ่เอาเต็มตาดอก ไปต่อเลยจ้ะ โอ้ย พี่น้องเห็นแล้ว ผมสิว่าไปต่อจ้ะ ไปต่อจ้า อยู่พอปานนั้น เฮ้ย หุย ทางพุ้นก็มีจ้ะพี่น้อง เห็ดไคหลายแต่ปีนี้นะ ปีที่แล้วบ่ออกหลายปานนี้เด้อจ้ะพี่น้อง นี่ ใส่กะต่า เสียบกล้องบ่ได้จ้ะพี่น้อง เป็นก้อนหิน เพราะว่ากล้องย่อมมันระบบเสียบจ้ะ นะพี่น้อง ทางพี้จ้ะพี่น้อง เห็นแวบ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  คิดว่ามันแม่น แม่นอีหลีจ้ะพี่น้อง แม่นอีหลีจ้ะ หุ่น ฮอยอิหยังเขี่ยมัน มากองไว้ ดอกน้อยๆ แกงแซ่บ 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 นี่จ้ะพี่น้อง ดอกบานไหลทากกินเบิดเด้ <laughs> ป๊าด เบิ่งขาพี่น้องเอ้ย เบิ่งขา เบิ่งขา พุ้นน่ะพี่น้อง เบิ่งขาเนี่ย ขาเห็ด ขาเห็ดไค โอ้ย ได้หลายดอกแล้วจ้ะพี่น้อง ฝนก็ตกบ่เซาดอกจ้ะมื้อนี้ ตกบ่เซา บ่เซาแน่นอน เบิดมื้อละจ้ะ เบิดมื้อเบิดคืนละจ้ะ ไปต่อกันเลยจ้ะ หากินนำทางนี่ละจ้ะ เพราะว่าป่าบ่ออกเห็ด ต่อเลยจ้า เอาพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวานก็ได้พี่น้องเอ้ย ว่ามันสิบ่ทันได้ออกเนาะ เพิ่นก็เริ่มทยอยสิอยากออกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มาป่าแปนจ้ะพี่น้อง ได้กินแล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดเผิ้งหวานได้กินแล้ว ของแท้เลยบาดนี้ อันนั้นเป็นเห็ดเผิ้งหวาน โอ้ย คือจังมาเหลืองหลายแท้เนาะบาดนี้เนาะ โอ้ย เหลืองหลายแท้พี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ย พี่น้องพุ้น <laughs> ได้กินอยู่จ้า ได้กินอยู่ ได้กินอยู่จ้าพี่น้อง พุ้นน่ะดอกบักใหญ่ แต่เพิ่นถืกฝนตกใส่มันเลยแตกเนาะพี่น้องเนาะ ถืกฝนตกใส่มันเลยแตกจ้ะ ไปต่อจ้ะพี่น้อง เผื่อหมานอีกจ้า เห็ดเผิ้งขาลายบ่พี่น้อง โอ้ย เห็ดเผิ้งขมจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งขม โอ้ย ไปต่อจ้ะ ดอกที่สองจ้ะพี่น้อง ดอกที่สองจ้า นี่จ้ะพี่น้อง ดอกที่สองกำลังออกจ้ะ ฝนก็ตกบ่เซาจ้ะพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์ก็เปียกเบิดละจ้ะ โอ้ย เบิ่งแหน่ เน่าแล้วพี่น้องเอ้ย เสียดายเด้ เห็ดออกใหม่เนาะ ฝนตกใส่นำ แน่ๆ อย่าสิไปขุด อย่าสิไปขุด เห็ดแม่สิบ่ออก ต่อกันเลยจ้ะพี่น้อง ดอกงามๆ เลยจ้ะ <laughs> งามๆ เลยจ้ะพี่น้อง ฮู้จงโปงเกงเปงจ้ะ ไปต่อกันเลยจ้า จ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งเลือดจ้ะพี่น้อง นี่ดอกอ่อนๆ เลย ดอกอ่อนๆ เลย ทางพี้จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง ทางพี้จ้า เห็ดแซ่บ นี่จ้ะพี่น้อง ก็อย่าพามาตัดขาเนาะ ขุดอีกแล้วจ้ะ โตแสบ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งเลือดจ้า นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ ขายังดีอยู่ตัวนี้ เหลี่ยมตา นี่จ้ะ ไปต่อกันเลยจ้า เห็ดอันเผิ้งหลังแตกจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งหลังแตก ถอนบ่ได้ <laughs> ถอนบ่ได้ ตัดขาเอาจ้ะ นี่ขาขาดเบิด นี่จ้ะ ดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆ จ้ะ จ้ะพี่น้อง ขาพลอยพลอย พลอยดีดี ต่อจ้ะ จ้ะพี่น้อง เก็บเอาอีกจ้ะ มาหม่องเก่าสิพี่น้อง สิพาพี่น้องเมือ สิพาพี่น้องออกเมือจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเด้อ พี่น้องแป๊บหนึ่งเนาะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ โอ้ งอย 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 นี่จ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่มัน โอ้ย ทั้งที่มันนั่นไง นี่จ้ะพี่น้อง ใส่ละพี่ จ้ะ โทรศัพท์เปียกเบิดแล้วพี่น้อง โทรศัพท์เปียกเบิดแล้ว ตกบ่เซาอีหลีว่าฝนพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ โอ้ย ทั้งตกทั้งลมบัดนี้ เริ่มหนาวแล้วจ้ะพี่น้อง เริ่มสิหนาวแล้ว นี่จ้ะพี่น้อง ตัดขาจ้ะพี่น้อง จ้ะ ดอกที่สามจ้ะพี่น้อง ดอกที่สาม ดอกตุปุ ดอกตุปุ นี่จ้ะพี่น้อง มันก็สิทยอยออกไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกบ่เซาค่ะพี่น้อง ฝนตกเซาแดดออกสิออกอยู่ มันหังตกอยู่เพราะปานนั้นจ้ะพี่น้อง ลางมื้อก็ตกช่วงยามกลางคืน ลางมื้อก็ตกช่วงยามเช้าๆ โอ้ตาย นั่น เห็นบ่ล่ะ ตัดออกบักหลายหนึ่ง นี่จ้ะพี่น้อง วันนี้ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกเห็ด งามงามงาม กำลังสิออก กำลังสิออก ออกหลายๆ เด้อ อีหล่าเอ้ย ปีนี้ จ้ะ ไปต่อกันเลยจ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้อง <coughs> คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็สรุปแล้วก็ได้เห็ดเผิ้งหวานสามดอกจ้ะพี่น้อง เนาะจ้ะ เผิ้งหวานสามดอก นี่จ้ะพี่น้อง ฝนตกแฮงล่ะ แฮง แฮงคัก เปียกเบิดเมื่อยล่ะ <laughs> ย่างบืนโน่นมา นี่ค่ะพี่น้อง ก็ได้เห็ดเผิ้งหวานสามดอก แล้วก็เห็ดมันปูเหลือง แล้วก็ได้เห็ดไค ได้เห็ดอันน้ำหมากเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ได้เห็ดแม่มดจ้ะพี่น้องเนาะจ้ะ เห็ดแม่มดหรือว่าเห็ดเผิ้งเลือดนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งลาย เห็ดเผิ้งหลังแตกจ้ะเนาะจ้ะ ไปจ้ะพี่น้อง ไปต่อจ้า โอ้ บ่ได้ไปต่อ เมือบ้านจ้าเนาะค่ะ เมือบ้านเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายจ้า พ้อกันคลิปใหม่จ้าพี่น้อง